สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการโลกแห่งการเรียนรู้อีกแล้วนะคะ วันนี้เสนอตอนคลื่นความร้อน กับดิฉัน นางสาวอุมาพรจตุลัง เลขประจำตัว 62811260005 นะคะ เลขที่ 5 ค่ะ หมู่เรียน D1 นะคะ ปัจจุบันก็ยังอยู่ปี 1 อยู่นะคะ ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาสังคมศึกษาคบ4 ปีค่ะ เรียนอยู่บ้านเนี่ยมันน่าเบื่อใช่ไหมคะกับการเรียนออนไลน์เนี่ย แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่ามันมีภัยร้ายอย่างหนึ่งที่เป็นภัยเงียบที่เรามองไม่เห็นนั่นก็คือคลื่นความร้อนค่ะทุกคน จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
คนเลยสงสัยว่าคลื่นความร้อนคืออะไร ต่างจากความร้อนในบ้านเราอย่างไร คลื่นความร้อนเกิดจากการที่พื้นที่หนึ่งสะสมความร้อนเป็นเวลานาน มีอากาศแห้งและลมนิ่ง ทำให้ความร้อนไม่เคลื่อนที่ เมื่อสะสมอยู่หลายวัน ไอความร้อนจะสะสมกลายเป็นคลื่น ทำให้มีความร้อนสูงเกิน 40 องศาเซลเซียส คล้ายๆกับเตาอบนั่นเอง คลื่นความร้อนมักเกิดในประเทศที่มีอากาศแห้ง ซึ่งส่วนใหญ่อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นไป อย่างประเทศจีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น แคนาดา สหรัฐอเมริกา และยุโรป
คลื่นความร้อนก็คืออากาศร้อนที่สะสมตัวอยู่บริเวณใดบริเวณหนึ่งในแผ่นดินนะคะ หรือพัดพามากับกระแสลมแรงจากทะเลทรายนะคะก่อให้เกิดคลื่นความร้อนขึ้นนะคะทำให้มีความแปรปรวนทางด้านอากาศค่ะ อาจจะทำให้ช่วงนั้นเนี่ยอุณหภูมิสูงติดต่อกันหลายวันหลายสัปดาห์นะคะ เป็นภัยเงียบที่เรามองไม่เห็นเลยนะคะ แต่ว่ามีความเสี่ยงต่อ สุขภาพมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียหรือเสียชีวิตจากลมแดดนะคะคลื่นความร้อนเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะมักเกิดขึ้นในฤดูร้อนนะคะ อาจจะเป็นวันที่อุณหภูมิสูงสุดในรอบปีนะคะ มีความชื้นสูงร่วมด้วยอีก มักเกิดขึ้นบริเวณที่มีการพัดผ่านของลมร้อนจากทะเลทรายนะคะ โดยคลื่นความร้อนนะคะ สาเหตุมาจากการผันแปรตามธรรมชาตินะคะ เกิดขึ้นบริเวณที่ความกดอากาศสูงของอากาศชั้นบนร่วมกับความกดอากาศสูงของบริเวณพื้นผิวนั้นนะคะ เกิดหยุดนิ่งค่ะ ก็คือควบคุมอากาศในบริเวณกว้างเลยนะคะ เป็นสภาพอากาศที่ไม่เอื้อต่อการเกิดเมฆ เกิดฝน เกิดหิมะ เป็นการปิดกั้นแสงและลมที่จะพัดพาความชื้นเนี่ยมาจากแหล่งความชื้นนะคะ คลื่นความร้อนมี 2 ประเภทด้วยกันนะคะ 1 ประเภทสะสมความร้อนค่ะ พวกนี้นะคะจะเป็นการสะสมความร้อนมาอย่างยาวนานนะคะ อากาศจะแห้งค่ะ ลมนิ่งนะคะทำให้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่แผ่เข้ามาเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเกิดขึ้นความร้อนขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างประเทศที่พบเจอก็เช่น ประเทศอินเดียนะคะ แอฟริกา หรืออเมริกาเหนือนั่นเองนะคะ ประเภทที่ 2 พัดพาความร้อนนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่ลมหอบเนี่ยหอบเอาความร้อนจากทะเลทรายนะคะ ไปให้ทางเขตหนาวนะคะ บริเวณที่พบเจอเหตุการณ์ชนิดก็จะเป็นทางยุโรปนะคะ ทวีปอเมริกาเหนือ เกาะอังกฤษอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นความร้อนกันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที่ประเทศรัสเซียนะคะ เมื่อเดือนมิถุนายนปีคริสตศักราช 2010 นะคะ ซึ่งน่าแปลกใจมากเลยเพราะว่าที่นั่นเป็นเมืองหนาวค่ะ แต่ว่ามีประชาชนกว่า 1,000 คนเสียชีวิตจากปรากฏการณ์คลื่นความร้อนนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องลมแดดด้วยนะคะ หรือเสียชีวิตจากการจมน้ำเพราะว่าลงไปเล่นน้ำคลายความร้อนนั่นเองนะคะ ย้ายมาดูฝั่งเอเชียนะคะ ซึ่งประเทศไทยนะคะ เรามีฤดูร้อนเนี่ยเป็นฤดูกาลตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องเผชิญกับภัยแล้งนะคะ ความแปรปรวนทางสภาพอากาศเนี่ย คือสูงมากนะคะ แล้วก็เป็นอันตรายมาก จากผลสำรวจปีพุทธศักราช 2550 นะคะ จังหวัดที่ร้อนที่สุดเลยนะคะ ในปีก็คือจังหวัดแพร่และลำปางนั่นเองค่ะ สำหรับกรุงเทพนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยสูงสุดที่เคยเกิดขึ้นคือ 43 องศานะคะ โดยทั่วไปมนุษย์เนี่ยถ้าเกินสัก 50 องศาก็คงจะอยู่ไม่ได้กันแล้วนะคะ เรามาดูผลที่ตามมาจากการเกิดขึ้นความร้อนกันเลยนะคะ ซึ่งในด้านดีคือยังมองไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ด้านผลเสียคือมีแน่นอนคืออย่างแรกค่ะ คือต่อร่างกายนะคะ เป็นผดเป็นผื่นเพลียแดดลมแดด หรือเสียชีวิตบ้างก็มีนะคะ ทางด้านการท่องเที่ยวดิฉันมองว่าคงจะซบเซาเลยกันทีเดียวเชียว เพราะว่าด้วยอากาศที่ร้อนจัดคงไม่มีใครอยากเที่ยวอะค่ะ แล้วก็ยิ่งการอาบแดดอะคือมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะเป็นผลเสียต่อผิวเรามากกว่าผลดีนะคะ ทางด้านการเกษตรค่ะ ถ้าสมมติว่าคลื่นความร้อนมันพัดไปเจอกับเขตหนาวใช่ไหม พืชในเมืองหนาวก็คงจะเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ เพราะเขาชอบอากาศหนาว แต่เขาเจอความร้อน คงจะแบบโตได้ไม่เต็มที่หรืออาจจะกลายพันธุ์ผลผลิตอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรส่งออกไม่ได้ ดิฉันมองว่ามันกระทบไปหมดเลยนะคะสำหรับคลื่นความร้อนเนี่ย แต่ ยังไงก็ตามเนี่ยคือเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ใช่ไหม เพราะว่าคลื่นความร้อนเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่ดิฉันมีวิธีการปรับตัวหรือว่าอยู่ร่วมกับปรากฏการณ์นี้ให้ได้ค่ะ ซึ่งเป็นไปได้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ดูแลตัวเองและสุขภาพกันดีๆ วิธีป้องกันคลื่นความร้อนนะคะ อย่างแรกเลยคือ หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดนะคะ จะไปไหนมาไหนก็อย่าลืมสวมหมวกนะคะ หรือว่ากางร่มก็ได้นะคะ ช่วยได้เหมือนกันค่ะ
2. ดื่มน้ำให้ครบ 8 แก้วหรือไม่ต่ำกว่า 2 ลิตรต่อวัน 3. หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้ง เน้นการออกกำลังกายในร่มหรือโรงยิมแทน 4. สวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนจะได้ไม่ดูดความร้อน เน้นที่สวมแล้วใส่สบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลที่โลกแห่งการเรียนรู้นะคะนำมาให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดติชมกันเข้ามาได้เลยนะคะ งานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาภูมิศาสตร์กายภาพของอาจารย์นราธรสายสิงห์ค่ะสำหรับวันนี้โลกแห่งการเรียนรู้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบาย บ๊ายบาย